มาดูแกงเขียวหวานหมูนะครับ ต้มน้ำกะทินะครับ ใส่หมูลงไป แกงเขียวหวานหมูนะครับ ปรุงอาหารแล้วมันไม่เบื่อครับ
อืม
ได้ตังค์ไงก็ไม่เบื่อเนาะ
ไม่เบื่อ
ได้บุญด้วยเนาะเนี่ย
ถูกต้อง
คนอิ่มท้อง
ไปเอาเงินพวกเขานะได้เงินสิท่าได้ป่ะ
ได้นิดหน่อย
นี่เอง <laughs> แกนี่
เป็นสองสองครั้งแล้ว
ว่า เขาชวนเข้าไป หรือไง
ใช่
ด้วยเหรอ
แกไปวิ่งหาเล่นอยู่นี่แกเคยโดนผีหลอกบ้างไหม
<laughs>
ไม่กลัวหรอกวะ ต้องถามบักโยบักโยใจนั่นกว่า ว่าผีหลอกเขา
ผีพนันเหรอ
ผีทุกอย่าง
เพราะผีเจอผีมันไม่หลอกกัน
เออผีเจอผีไม่หลอกกัน เลิกกันตีสามกว่าจะถึงบ้านก็ตีสามครึ่ง
โอ้ไม่น่าจะนอนสาย
ตื่นมา ตีห้าก็ออกมาเลยตีห้าครึ่ง ใส่มะเขือลงไปนะครับแกงเขียวหวานทำไมต้องมีมะเขือครับ
เป็นผักครับ
ผักเป็นผัก
ต้องใส่ผัก
แกงเขียวหวานต้องใส่ผักนะครับ
ครับ
ใส่ผักอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ผัก ได้ครับบางคนก็ใส่หน่อไม้ก็ได้
อ๋อใส่มาม่า นี่ใส่มะเขือเนาะ
ใส่หน่อไม้ใส่ยอดมะพร้าวอะไรพวกนี้ ใส่ได้หมดแหละ
ใส่ ปูเปิดแล้ว แกงเขียวหวานก็สุกแล้วครับ แป๊บเดียวเองครับยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยครับ
ถึงว่ะไม่ถึงเลย
ห้านาทีเองครับ
มามันก็เกินเหตุแก
ไปแล้วครับแกงเขียวหวานครับ นี่ไงเวลามันจับอยู่เนี่ยหกนาที
ตั้งแต่ที่แรกเลยอ่ะนะ
อืมตั้งแต่
ที่พี่เอากะทิใส่อะไรใส่
ไม่ใช่
อ่าแกต้องจับตั้งแต่ที่แรกดิ
ตอนเรา ตอนเอาหมูใส่
โอ้ แกเอาหมูใส่
เอาเอาหมูใส่เอาหมาใส่
ไม่ใช่ที่พี่ถามแกเขาเล่าให้ฟัง
ผัดถั่วงอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เขาเล่าให้ฟังเขาบอกก็มีมั่งนะก็แล้วเขาก็ดูดูคน
ใช่ ผัดอะไรเนี่ย
ไหน
ถั่วงอกเหรอ
ผัดถั่วงอกมีผัดถั่วงอกมีผัดหัวลาย
เอาสองผัดผัดถั่วงอกผัดหอยลายเลยเนี่ยเชฟกระทะคู่
ก็จะเผ็ดไปนะไง
เชฟกระทะคู่ โซเลเรื่องการพนัน
โดเล่เรื่องยังแต่ตัวเองเล่นนะเล่นเป็นนะ
ฝึกเล่นแล้วจะติด
ไม่ติด ไม่ไม่ชอบเป็นคนแบบว่า
ไม่คิดไม่เหลือ
ไม่ใช่ไม่มีก็คุยเขาเล่นอยู่หัดให้เราก็ไม่เอาเราไม่ชอบ
เพราะว่าเวลาได้เงินมันได้มาง่ายๆ
ชอบ ไม่ชอบไปนั่งอะไรนานๆอย่างนั้นนะ
การการพนันล่ะเวลาได้เงินมันก็ได้มาง่ายๆไงเหมือนถูกหวยอ่ะ
โอ้ยถูกหวยมันไม่ได้ไปนั่งแบบนั้นอ่ะที่ไปนั่งแช่อย่างพวกแกเล่นอย่างเงี้ย ถูกหวยมันซื้อแล้วก็แล้วใช่ไหม
พอเวลาเล่นน่ะข้าวก็ไม่หิว ทั้งวันก็กินไม่กินข้าวก็ได้ถ้าเล่นน่ะมันมีมันมีไอสารอะไรหลั่งมา
อืม
<laughs> ผัดถั่วงอก กับผัด หอยลายนะครับทำคู่กันเลยนะครับเนี่ย
นะ แล้วมันรู้ยังทีเนี้ย กี่พันนะ บอกหวยเต็งก็เขียนเลยเด่น
ฮัลโหล
ลงทุนแค่สามร้อยเป็นเจ้ามือลงทุน ซื้อลูกร้อยหนึ่งซื้อจาน ร้อยห้าสิบซื้อฝาห้าสิบบาท ซื้อแฟนเจ็ดสิบ
เหรอ แล้วมีในมีหน้าม้าไหมพวกแกเล่นมี
ไม่มี
แกไก่โย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันกินกันหมด
ตอนเล่นคือไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน
จบไหมใช่ไหม
จบจบ
มันต้องต้องอย่างนั้นแหละ
ตัวใครตัวมัน ใครดีใครอยู่เลยทำไม่ได้นะ
ในเวลาเล่นนั้นก็สงสารเขาคนไหนเสียเยอะก็ได้เยอะเจ้าก็แบ่งเขาไปหน่อยคนละร้อยสองร้อยสวนแก แบ่งเขาไปเถอะได้บุญ คิดอะไรมาก
เห็นได้บุญแต่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราหรอก
เอาก็เขามีเงินกินข้าวไง
ไม่แต่เขาไม่รู้สึกไงเขาไม่เห็นไง
ก็ดีเลย
ว่าเราผมเคยให้เขาอย่างเงี้ย
รู้เขาก็รู้แหละแต่เขาไม่พูด แกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเราก็มีกินมีใช้
ทำสองอย่างคู่กันระวังหลงนะครับ
ก็มาบอก
เอาหอยลายไปใส่ผัดถั่วงอกเอาถั่วงอกไปใส่ผัดหอยลาย
แกอย่าพูด
<laughs>
เออ แก อยู่เฉยอย่าพูด เดี๋ยวลืม ต้องตั้งสติด้วย ตั้งสติไม่ได้ จะทำพิธีได้พิธีเนี่ย เดี๋ยวชิมกับข้าวก็ไม่รู้เรื่องอีกแหละ หลงลืมลืมไป รสชาติ
หอยลายทำง่ายมากครับ ชิม
เยอะ ถ้ามีปลาสำลีนะ ปลาสำลีอ่ะ
แล้วเสียเงินไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอามาทำปลาละพริกก้อนหน่อยนะ
ปลาสำลีเผาเหรอ
สองโรงพยาบาลเลย
อืม เผาห่อฟอยล์นะ
มันต้องฟังเสียงเมื่อไหร่
ทอดก็อร่อยนะปลาสำลีอ่ะ
เรียบร้อย
แต่มันนุ่มมันไม่เหมือนจาระเม็ดนะ
เดือนนี้
หอยลายนะครับ
เดือนหน้าจะเริ่มที่หนึ่ง ที่นี่แหละ อืมอืม โอเคโอเค อย่าลืมนะเอาอีก ตลกว่ะมัน
ได้อะไร บอกเงินอะไรวะเหรอ
หอมมากเลยครับ
หกร้อยไม่รู้เรื่อง
หอม
โอ้ย
โหระพา หอยหล่น
หอยก็ตัวอ้วนอยู่นะ
หอยหล่นไปตัวหนึ่งครับ ถ้าผมกินผมต้องกินทั้งกระทะเลย หอยผมไม่กินหรอกสามสิบสี่สิบ เพราะแกะออกมามันก็ได้แค่นั้นเลย
ใช่
<laughs> หัวจะเหมาทั้งกระทะเลย <laughs>
แกสั่งเป็นโลเลย
ต้องวันหยุดเนี่ย
ใช่ มันหยุดจะได้ไปนั่งกินนะ
มัน ต้องมีเวลานั่งแทะ มีเวลานั่งแทะ
ใช่
ถ้ากินรีบๆไม่ไหว
เอา
สวยงามนะครับผลอะไร
รถตู้เฮ้ย
ลงหม้อขึ้นแท่นเลยครับ
รถตู้โตโยต้าเฮ้ยน้อยไฟไหม้กลางถนนรถตู้รุ่นใหม่อ่ะรถแบบไอ้มัดอ่ะ
ส่งไปขึ้นแท่นเลยครับจะซื้อรถตู้เหรอครับ
อ่า
ตู้ ใหม่ๆเลยน้อย
ตาย
ขับเป็นหรือเปล่าครับรถตู้ครับ
ตายเหรอ คนตายป่ะ เป็นเพราะอะไร
แปดห้าหกหก
เพราะอะไรมันถึงไหม้
ไม่รู้ โตโยต้าด้วยนะ ไม่ห้องเครื่องยกชุด
โตโยต้า ตาโยโต
ขัดต่อสิครับ
ต่อสิครับ
เต้าหู้ดับแก๊สไปแล้ว
เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวไม่ทันครับ ไม่ได้
ก็เสียสิครับ
เจ้ามือชอบสิครับแบบนี้
ใช่สิครับไม่มีสติสตังค์ด้วย
เออใจใหญ่
อืม
เหมือนน้องชายอ่ะ โอ้โห แทงทีห้าร้อยทีเป็นพัน ดีนะ
สี่ห้าอะไร
ดีนะพี่สาวอ่ะพี่สาวที่อยู่บ้านอ่ะมันเล่นมันชอบเล่นไอ้คนเนี้ย มันชอบเล่นใช่ไหมถ้าน้องชายเนี่ยถ้าพากันไปบ้านเนี่ยอันนี้เอาละ คนเขาก็ชอบไง
ใส่หมูลงไปนะครับผัดเต้าหู้นะครับ
คนเขาก็ชอบชวนไง ชอบชวนไอ้ตั้ง โลกก็เอาเลยใจใหญ่ เมากึมๆอะนะ เล่น แต่ขี้โกงไอ้พวกนั้นขี้โกง
อ่า <laughs>
ขี้โกงนี่นี่พี่สาว พี่สาวฉันน่ะ มันไม่ยอมจับได้มันจับมือเลยนะใครขี้โกงเนี่ยจับมือปั๊บอยู่ในวง
ทำอาหารคุยเรื่องการพนันนะครับ คนโกงนะครับ
เดี๋ยวลืมนะครับ
ดูว่าถั่วงอกจะโกงเป็นหรือเปล่าครับ
ไม่โกงครับ
<laughs>
ตัวโอ้พวกแกก็พากันไปเล่น บ้าเราพาไปเล่น
เห็นไอโยนมาถ่ายปลาอะไรลงปลา วันนั้นที่ผมไม่มา
ไป
ปลาผัดต้นหอมเหรอไม่ใช่
อ่า ขายเลย กัน
เมียคนไหนถึงได้ทิ้งมันเลย ไอ้โย สองเมียแล้วสามเมียแล้วมั้ง
ใคร
ไอโย
โยเหรอ
อยู่กับลูกสาวสองคน
ไม่ใช่ถ้ามันมันเล่นเนี่ยมันมีความรับผิดชอบไหมล่ะ
มันก็ไปสนามตะกร้อเงี้ยมันอยู่ตรงสว่างเงี้ย <laughs> เอาตะกร้อเป็นเมีย
แล้วลูกมันก็อยู่นี่เหรอ
อยู่กับมันแหละ
โอ้มันก็ยังดีนะมันก็ยังดูลูกนะ มันชอบเล่นให้มันทำไงอ่ะ ก็เหมือนเหมือนผู้หญิงคนนั้นแกดูข่าวไหมจ๊ะ แม่ป่วย แม่ผู้ชายนะป่วย ป่วยติดเตียง แม่ผู้ชายป่วยติดเตียง
ใส่ถั่วงอกลงไปแล้วครับ
ป่วยติดเตียงแล้วทีนี้ เมียหรืออะไรเมียหรือใครไปถามว่าเลือกใครระหว่างแม่เขาก็ต้องดูแลแม่เพราะแม่ก็คือใครมีลูกคนเดียว
เลือกผัวใช่ไหม
โน่ ผู้ชายมันเลือกแม่ครับ ทิ้งแม่มาได้ไงอ่ะ
อืม
เมียยังหาใหม่ได้อ่ะ
น้อยน้องคนนั้นน่ะมัสมั่นกี่ชิ้นนะ
ไม่รู้อ่ะสองมั้ง เมียผัวเนี่ยมันยังหาใหม่ได้นะ ไม่แล้วเขาก็ ดูแลตัวเองไม่ได้นะเขาติดเตียงเขาป่วยติดเตียงนะ มันก็สงสารเนาะคนเราไม่มีความสงสารแม่ แม่ตัวเองอะถ้าเกิดเป็นแม่ตัวเองผู้หญิงไม่น่าถามคำถามโง่ๆนะคำถามแบบนี้ถามโง่ๆมาก ไม่ไม่นึกถึงตัวเองนึกถึงเราก่อนสิ ตัวเองก็ยังรักพ่อแม่ตัวเอง
อินหรือเปล่าเนี่ยอินไหมเนี่ย
ไม่อินเรื่องจริง พี่ไม่ชอบนะเรื่องแบบนี้ จริงพี่ไม่ได้เป็นคนดี แต่พี่ก็ไม่ถึงว่าดีขนาดนั้นนะ ได้ของแบบเนี้ย เราก็ต้องนึกถึงเราด้วย
นี่คนนี้คือทีมเดียว
ถูกไหมคุณจะไม่เจ็บไม่ป่วยเหรอ คุณจะเป็นอมตะฉันไม่ว่า
อร่อยไหมครับเนี่ย
อร่อย กวนไม่ได้ค่ะ อย่าอินใช่ไหม กลัวพี่อินใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเรื่องมันไม่ได้วันอินอินอยู่
เสร็จแล้วครับถั่วงอก ใส่ต้นหอมลงไปก็เสร็จแล้ว
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนประจำหรอก แล้วคุณหนู เลยเลย บางทีก็เดินไปนู่นแล้วนะที่ลาน
ฝากฝากขอร้องขอร้อง อย่าอินกับเรื่องแบบนี้ฝากเลย เล่นไม่ได้เรื่องนี้ต้องอิน
สับมะนาวขี้เหล็กกี่ถุงนะ
น่าจะสอง เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับเททิ้งได้ครับ <laughs>
ร้านหม้อเล็กเหลือกี่ใบ
เสร็จแล้วครับถั่วงอกครับง่ายๆแล้วครับ
เอาผัดถั่วผัดกะเพราไม่ได้มีของใส่
หม้อมาแล้วครับเตรียมลงหม้อไปเลยครับ คุณถั่วงอก เป็นเรื่องเป็นราวมาเลยครับวันนี้
คุยกับพี่บ้าเรื่อง
ไปเลยครับไปเลย
วืบ
เมนูสุขภาพของเรา
ไอโยมชอบกินนะเนี่ย ถ้ามันมาเห็นทีไรมันซื้อทุกทีแหละ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเต้าหู้
มันชอบกินผัดถั่วงอก
ผมไม่ชอบเต้าหู้ เจอเต้าหู้ที่ไหนผมจะเขี่ยทิ้งที่นั่น
กินนี่มีประโยชน์
ใครบอก
ก็พี่นี่แหละบอกเลยใคร
เต้าหู้ กินแล้วอ้วน
เป็นไรแล้วกัน ไปกินข้าวเยอะหน่อยอ้วน
ไปข้างหน้าก่อน